มุมมองของคนฟิลิปปินส์ คนใน community ของฟิลิปปินส์ที่พูดถึง ฟิลิปปินส์และไทย โดยสรุปสั้นกระชับ นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่หยิบยกมาเล่าให้ฟัง รับฟังกันเลย 1. ไทยโครงสร้างพื้นฐานดีกว่าสนามบินการขนส่งสาธารณะอาหารและโรงแรมถูกกว่าและดีกว่า ยอมรับเลยว่าไทย แซง ไปไกล 2. เรื่องที่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเห็นอย่างสาธารณสุขกับการศึกษาสาธารณะ ไทยเหนือกว่าเราชัดเจน 3. ผมทำงานกรุงเทพ 5 ปีแล้วย้ายมามะนิลา 10 ปียังคิดถึงกรุงเทพมากเพราะโดยรวมการบริการและความเป็นมิตรในไทยเด่นกว่า 4. คนไทยโดยเฉลี่ยสุภาพและการช่วยเหลือดีกว่าคนฟิลิปปินส์ แต่ข้อดีของเราคือคนพูดอังกฤษได้ แต่นักท่องเที่ยวน้อยกว่า 5. ค่าอาหารในไทยถูกกว่าเยอะและทำให้คุณเจอร้านที่เน้น คุณภาพได้ง่ายกว่าในฟิลิปปินส์แต่ราคาสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตของเราบางทีราคาใกล้สหรัฐอเมริกาเลย 6. ผมเลือกฟิลิปปินส์เพราะภาษากับวีซ่า สื่อสารง่ายวีซ่าทำเรื่องไม่ยุ่งยากเท่าไทย 7. คนฟิลิปปินส์บ้านเรา อบอุ่นและชวนคุยง่ายกว่า เวลาไปงานหรือสังสรรค์จะไม่รู้สึกโดนกันออก 8. ย้ายจากไทยมาฟิลิปปินส์แล้ว ถ้าไม่นับกรุงเทพเทียบกับมะนิลา เซบูที่อาจดู drop เมืองขนาดกลางในฟิลิปปินส์คุณภาพชีวิตโอเค แถมถูกกว่าราว 30% 9. ภาษาอังกฤษแพร่หลายในฟิลิปปินส์อยู่กับลูกเข้าโรงเรียนก็ราบรื่นกว่า วีซ่าก็ง่ายกว่า 10. ข้อดีของไทย โครงสร้างพื้นฐาน อาหาร ชี้ให้เห็นง่ายส่วนข้อดีของฟิลิปปินส์ ความจริงใจ พูดอังกฤษได้ เป็นเรื่องที่ต้องรู้สึกเอง 11. ภาษีกับการเงิน ฟิลิปปินส์เก็บภาษีแค่รายได้ในประเทศส่วนไทยมีเรื่องเงินนอกประเทศถ้าโอนเข้า แต่ระบบธนาคาร แอปการเงินของไทยลื่นกว่า 12. ถ้าชอบความผจญภัย ธรรมชาติยังดิบ และฟิลิปปินส์รู้สึก ลุย กว่าไทยวิวบางที่สวยหายใจไม่ทั่วท้อง 13. ช่วงสงกรานต์ไทยสนุกก็จริงแต่เมาอุบัติเหตุเยอะ โรงพยาบาลแน่นเป็นสัปดาห์อันตราย 14. ไทยเดินทางภายในง่ายและถูกกว่าในฟิลิปปินส์ ถ้าคิดเรื่องความสะดวกนักท่องเที่ยว 15. ไปเที่ยวคนเดียวที่ไทยสนุกกว่า ระบบรองรับดีกว่าแต่ความเป็นมิตรสองประเทศก็ดีทั้งคู่ 16. แม้ผมชอบอาหารไทยมากกว่าแต่ข้อเท็จจริงคือ ในฟิลิปปินส์ใช้ภาษาอังกฤษกันเยอะ สื่อสารกับเจ้าหน้าที่รัฐ มองป้ายทางการง่ายกว่า 17. ในโรงเรียนฟิลิปปินส์สอนภาษาอังกฤษตั้งแต่ต้นหนังสือเรียนหลายเล่มก็เป็นอังกฤษเลย คุยกับคนท้องถิ่นง่ายกว่าไทย 18 ถ้าดูเรื่อง คุณภาพชีวิตเทียบราคาที่จ่าย หลายคนบอกไทยคุ้มกว่าแต่ผมไม่พูดไทยในฟิลิปปินส์ภาษาอังกฤษช่วยได้เยอะ 19 ด้านความปลอดภัย ผมไม่เคยรู้สึก ไม่ปลอดภัย ในฟิลิปปินส์มากไปกว่าไทยหรือออสเตรเลียแค่หลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงก็พอ 20 เดท ความสัมพันธ์ ถ้าหาคู่แต่งงานการสื่อสารในฟิลิปปินส์ง่ายกว่าเล็กน้อย แต่ถ้าหาแบบ casual ทั้งสองที่พอๆกัน 21 สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปไทยมีความพร้อมสูงกว่า อาหารหรือชีวิตกลางคืน ความปลอดภัยดูเป็นระบบ 22 โครงสร้างพื้นฐานไทยดูสมัยใหม่กว่า แต่ผมก็รักฟิลิปปินส์เพราะสภาพอากาศผู้คนวัฒนธรรม 23 ไทยขับเคลื่อนเมืองได้ดีกว่าแต่ชายหาด ธรรมชาติฟิลิปปินส์ยังชนะใจผม 24 ถ้าเรื่องอาหารอย่างเดียว ไทยชนะแต่ภาษา การสื่อสารฟิลิปปินส์ดีกว่าการใช้ชีวิตประจำวันทำธุระง่ายกว่า 25 หลังอยู่ไทยมานานพอย้ายมาฟิลิปปินส์ผมว่าคนดูจริงใจกว่าเข้าถึงง่ายกว่า แต่มะนิลา เซบูอาจรู้สึกสู้กรุงเทพไม่ไหว 26 ในไทยสังคมดูเป็นงานเป็นการมากกว่าส่วนฟิลิปปินส์อบอุ่นและการต้อนรับดีกว่า 27 บางทีคนไทยถูกมองว่า ปิดกว่าฟิลิปปินส์เล็กน้อยเรื่องภาษาก็ทำให้คุยกันไม่ลื่นเท่าในฟิลิปปินส์ 28 ไทยสะอาดกว่าทางเท้า ถอนอนอสวนสาธารณะดูแลดีกว่า อันนี้ต้องยอมรับ 29 ถ้าคิดโยกยาวๆไลฟ์สไตล์ไทยใกล้ตะวันตกมากกว่า แต่ค่าใช้จ่ายสูงกว่าฟิลิปปินส์นิดหน่อย 30 สรุปสั้นๆ ไทยชนะเรื่องระบบเมืองอาหารการเดินทาง ฟิลิปปินส์ชนะเรื่องภาษาอังกฤษความอบอุ่นของผู้คนและค่าใช้จ่ายถูกกว่าในหลายเมือง นี่เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนในโลกออนไลน์ถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับ